เรื่องต่อไปนี้ต้องไปเร็วกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ในที่สุดบิ๊กอ๊อดของกระผมก็ไม่รอด พยานมัดแน่น เข้าไปเปลี่ยนหลักฐานคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาจำได้ใช่ไหม
เปลี่ยนความเร็วรถไง
โอเค
อืมจำได้เลยคดีบอสวรยุทธ์นะคะ
โอเค โอเคเอาเพจขึ้นเลยนะฮะ
ขับรถยนต์ชนดาบตำรวจวิเชียร
เอาเพจขึ้นเลยนะฮะ สดสดร้อนร้อน
ค่ะ
คณะกรรมการป.ป.ช.ได้ประชุมเมื่อวันที่ห้ากันยาก็คือเมื่อวานเมื่อวานที่ห้ากันยาประชุมกรรมการ
เมื่อวานนี้ค่ะ
ป.ป.ช. มีมติ มีมติชี้มูลความผิดผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสั่งไม่ฟ้องคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
ค่ะ
ที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องนะ ป.ป.ช. มีมติเชือดห้าบิ๊กด้วยกัน
ค่ะ
บิ๊กที่หนึ่ง
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
อดีตผบ.ตร.
ค่ะ
บิ๊กที่สอง
คุณเนตรนาคสุอดีตรองอัยการสูงสุด
บิ๊กที่สาม
เอ่ออดีตอัยการอาวุโสนะคะ คุณชัยณรงค์แสงทองอาราม
ที่ผมเรียกคุณชัยณรงค์เป็นบิ๊ก ก็เพราะว่าก็เพราะว่าตำแหน่งอาจจะดูธรรมดาธรรมดาเป็นแค่อัยการอาวุโส
ทำไมถึงเป็นบิ๊กอ่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในสังคมอัยการเป็นที่รู้กัน อัยการชัยณรงค์แสงทองอาราม บิ๊กตัวจริง
ค่ะ
ยิ่งในแวดวงตลาดหุ้น
รู้จัก
บริษัทในตลาดหุ้นนิยมนิมนต์ตระกูลแสงทองอารามไปประดับบริษัทให้มันดูขลัง
เขาเลยเรียกบิ๊ก
เขาจึงเรียกบิ๊ก
อืม บิ๊กในตลาดหุ้น อืม
ครับ
ค่ะ
บิ๊กที่สามบิ๊กก้อง
บิ๊กก้อง อดีตสวก้องนะคะ ปัจจุบันเป็นนายกอบจเชียงใหม่ค่ะ คุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศร
<laughs> ชื่อเดิม
เอาชื่อเดิมชูชัย
ชื่อเดิมชูชัย
ใช่ค่ะ
หลังจากที่มีเรื่องอื้อฉาวไปยุ่งขิงกับคดีบอสวรยุทธ์เปลี่ยนชื่อเป็นพิชัย
ค่ะแต่คนจะรู้จักในชื่อสวก้องอืม
สวก้อง สวก้อง เด็กในคาถาของเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวคุณทักษิณชินวัตรเอาให้มันครบปลูกเลยก็แล้วกัน
ค่ะ
บิ๊กที่ห้าน่าเสียดาย ความเป็นครูบาอาจารย์ทางด้านวิศวกรรม
นักวิชาการ ใช่
เป็นอาจารย์สอนหนังสือเป็นครูบาอาจารย์ทางด้านวิศวะ ก็มายุ่งเหยิงกับคดีบอสกับเขาด้วย
ค่ะ
อาจารย์
ดรสายประสิทธิ์เกิดนิยม อาจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยม
อาจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยมน่ะ เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่ถูกหยิบฉวยมาใช้ในการเปลี่ยนหลักฐานในคดีบอสวรยุทธ์
ความเร็วรถ
เป็น เป็นอาจารย์คนที่ยืนยัน ความเร็วของเฟอร์รารี่ของบอสมันไม่
ไม่ได้เกินมาตรฐานกำหนด
มัน มันไม่ได้เกินมาตรฐาน
แค่เจ็ดสิบกว่าเอง อืม
เฟอร์ซิ่งเฟอร์รารี่เช้ามืดเจ็ดสิบกว่าเอง
จริงเหรอ ขับเฟอร์รารี่จะเหยียบแค่นั้นเหรอ สาบานนะซื้อรถเฟอร์รี่แล้วจะขับความเร็วแค่นั้น
แค่ผมเดินเฉียดเฟอร์รารี่เขายังไล่ผมออกมาเลย กลัวทำให้รถของเขาหมอง
โอเค
อย่าว่าแต่เคยขี่เลย
โอเค
โอเค
อ่ะ
คำถามก็คือคำถามคือขณะนี้จากมติเมื่อวานห้ากันยา
ค่ะ
คณะกรรมการ ป.ป.ช. ก็จะสรุปเรื่องทั้งหมดส่งไปที่อัยการสูงสุดเพื่อเพื่อส่งฟ้องต่อศาล
ค่ะ อืม
เพื่อส่งฟ้องต่อศาลย้ำอีกที ประกาศให้เป็นเกียรติประวัติคนที่หนึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงบิ๊กอ๊อดคนที่สองรองอัยการสูงสุดเนตรนาคสุข เป็นตราบาปของสังคมอัยการเลยนะคนที่สามอัยการอาวุโส
ค่ะ ค่ะ
ชัยณรงค์แสงทองอาราม
แสงทองอาราม
บริษัทในตลาดหุ้นนิยมใช้บริการ อัยการชัยณรงค์ใช้บริการด้านไหนผมไม่ทราบ พิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกอบจเชียงใหม่
ปัจจุบัน
อาจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยม
ค่ะ
หมัดเด็ดของ ป.ป.ช. คืออะไร
อืม
หมัดเด็ดของ ป.ป.ช. ที่ใช้น็อกทั้งห้าบิ๊กก็คือพยานปากเอก
พยาน พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกนั่นเอง
พยานปากเอกที่มัดทั้งห้าบิ๊ก ทำให้ ป.ป.ช. สามารถเช็คบิลปิดสำนวนคดีบอสวรยุทธ์ได้ก็คือพลตำรวจเอกมนูญเมฆหมอกรองอดีตรองผบตร
ค่ะ
จำได้ไหมครับเขาเรียกใครต่อใครที่เกี่ยวข้องกับคดีไปคุยกันที่ห้องทำงานของพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอก ครั้งนั้น เกิดปฏิบัติการเปลี่ยนพยานหลักฐานในคดีเปลี่ยนความเร็วรถเฟอร์รารี่ของบอสวรยุทธ์
ค่ะ
เจ้าของห้องมนูเมฆหมอก บอกกันตรงๆนะเกรงจะพันมาถึงตัวเอง จึงยินดีที่จะเป็นพยานปากเอกให้กับ ป.ป.ช. และเมื่อวานจึงสามารถสรุปเช็คบิลห้าบิ๊กด้วยกัน
ใช่ค่ะ ในมือปชนะ แต่ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดยังต่อสู้ในชั้นศาลได้อีกนะ อ่ะ พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน
ทั้งหลายทั้งปวงที่เรานำเสนอไม่ได้แปลว่าเขาผิดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ยังมีขั้นตอน
ในชั้นศาลที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองต่อสู้ได้
ในชั้นศาล เรารายงานแค่ว่า ป.ป.ช. เขาชี้มูลความผิดทางอาญาเขาส่งเรื่องให้อัยการส่งฟ้อง
ค่ะ อืม
เราเพียงแค่บอกว่าอดีตรองผบตรที่ชื่อพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกเป็นพยานปากเอก ที่เปิดหมด ใครไปรวมกันอยู่ที่ห้องทำงานของรองมนู ใครเปิดประเด็นในการเปลี่ยนพยานหลักฐานในคดีบอสวรยุทธ์เราบอกแค่นี้
ใช่ เพราะคลิปเสียงมันก็ออกมาชัดแล้ว
สุดท้ายอยู่ที่ศาลสุดท้ายอยู่ที่ศาล
ใช่ค่ะ ต้องรอ